You would not believe your eyes if ten million fireflies lit up the world as I fell asleep.
สวัสดีค่ะ Kn-crazy เองนะคะ ตอนนี้อยู่กับ Gunnerism ด้วยนะคะ
นี่สวัสดีครับผมกันเนอร์ลิซึมนะครับวันนี้อยู่กับสตีฟแอนด์สตีฟนะครับผมจอผมเป็นสตีฟคู่
โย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  สตีฟไอสตีฟ โอ้โห
ดียังไม่มียังไม่มีสตังค์ซื้อของแท้นะครับเล่นของ
ก็งี้ไงเล่นของเถื่อนไง
ไม่น่าบอกเลยนะครับโอ้
<laughs>
เด็กๆเขาจะว่าไอ้เถื่อน ผมไม่เถื่อนเนี่ย
เออไอเถื่อนไอสตีฟเถื่อน
ผม น่ารักใสๆครับเป็นสตีฟบ้องแบล
ไอสตีฟเถื่อน
เขาเรียกเขาเรียกว่าไงฮะ
สตีฟเถื่อน
แบบว่าประมาณว่า อนุรักษ์ความเป็นไทยเอ้ยอนุรักษ์ไงความเป็น
อ๋ออนุรักษ์ความเป็น Minecraft ไงคะต้องใช้ต้องใช้สตีฟอุ้มผีเสื้อ
ความเป็น Minecraft ไงครับ เออ ใช่
น่ารักอ่ะ
ไง ดอกไม้เป็นพุ่มครับ
โอ้
อืม
โห
อันนี้เป็นเซิร์ฟที่แบบว่าเราคัดสรร mod มาลงแบบผสมผสมกันนะกว่าจะเล่นได้นี่แปดวันเนี่ย
ใช่ค่ะ แบบว่าบัตรคืนอ่ะโอ้
ใช่โอ้โหเดี๋ยวมัน
เฮ้ยเราเราอย่าลังอย่าอย่าลังเลเลยคุณ Mod น่ากลัวมีอีกเยอะเราต้องรีบ
ใช่ครับ
หาบ้านอยู่ละ
ไปเลยครับไปหาบ้านกัน น้องจิ้งหรีด
อยู่แถวไหนเดีย
เอาละฮะตอนนี้ก่อนอื่นเลยก็นั่นแหละฮะตัดไม้ดิครับ
รู้ว่าตัดไม้
โอ้โหนั่น fairy โอ้โหคุณต้องสอนวิธีใช้ fairy นะครับ
เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มอย่างเงี้ยต้องฆ่าควีนซึ่งทำไม่ได้ค่ะยาก
เรายัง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 ไม่ได้ใช่ไหมครับถ้าเราฆ่า
ทำไม่ได้ใช่ใช่
ถ้าเราฆ่า queen แล้วเราจะสามารถขี่เขาได้เหรอ เกาะเขาได้เหรอ
ถ้าใช่ใช่ใช่ถ้าเราฆ่าควีนปุ๊บอ้าวแล้วทำไมไม้มันเด้งเข้าไปตัวฉัน
นั่นน่ะเธอสร้างโต๊ะ craft เลยครับเร็วๆครับโอ้โหอย่าชักช้าครับโอ้โหเดี๋ยว
<laughs>
งานเข้านะครับ
เดี๋ยวงานเข้าใช่ไหมคะต้องรีบต้องรีบงานไว่งานไวแป๊บนึง
ใช เอาเลยครับเปิดเลยครับ
นะเปิด
ดีมาก
achievement เลยทีเดียวนะคะตอนนี้
จัดไป
อ่ะโอครับ
มาแล้วจ้าโต๊ะครับ โอเครีบสร้างเลยครับ
ต้องรีบแล้วล่ะค่ะตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ใช
อย่าไป่ตีมันเด็ดขาดนะพี่การถ้าตีปุ๊บเดี๋ยวมันจะมางุ้งงิ้งกับเธอทันทีนะ
งุงยิงคือ
ก็คือมันก็จะมาตีเธอไง
แล้วผมทำสติ๊กอะไรไปเยอะแยะเลยเนี่ยโอ้โหจำไม่ค่อยจะได้ฮะเล่นนานแล้ว
เปลืองไหม เดี๋ยวทำที่ขุดก่อน พี่ตัดไม้ไปก่อนนะเดี๋ยวขวัญไปหาเหล็กหาหินก่อนพูดผิดหาเหล็กอะไรล่ะ
เล็ก โอเค
แถวนี้มีไหมคะเนี่ยโอ้โหขุดแม่งตรงเนี้ยละใกล้ๆใกล้ชิด
ฮึบ ฮึบ
เดียวดาย ในท้องเล
โอเคขวานไม้ของผม เบา
ผ่านไม้เบา
ๆเออผมก็ ไปเอา pickaxe มาเฉย
ๆดีเลยไหมคะ
ไม่ครับ
มันเปิดเซิร์ฟกากอาจจะมี delay นิดหน่อย
<laughs> โอเคครับโอ้ตื่นเต้นมากครับนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้เล่นเซิร์ฟ mod นะโอ้โห
<laughs>
หวังว่า
ขนาดนั้นก็เลยทีเดียวนะคะ
ใช่ หวังว่าท่านผู้ชมจะรับชมกันเยอะๆนะจ๊ะ
แน่นอนนะจ๊ะดูอยู่แล้วอ่ะ
อันนี้เราเอาเราจะเอาแบบ hardcore เลยปะนี่
อะไรคือ hardcore
แบบว่าตายคือตายอะ <laughs> จบ
อันนั้นก็โหดไป
อันนี้มันก็จะมีไอ้นี่ด้วยนะครับมี camping ด้วยนะครับผม
อืมเหมือนมันน่าเอ้ยมันเจอ camping เหรอ
ใช่ไม่ผมบอกไว้เฉยครับ
อ๋อไม่ถ้าเจอมันก็ดี
ก็มี delay
แต่ทำไมของขวัญมันแหลกๆวะ
delay เบาๆผมไม่ใช่แค่ของคุณนะผมก็ lag เหมือนกันแหละคุณไม่รู้แต่แล้วว่าอันนี้ไงแคมป์ไง
เฮ้ยเจอก็อยู่ที่แคมป์เลย
นี่แลกอะไรได้เนี่ยโอ้แลกเฟอร์เฮม ไหนแล้วแล้วแคมป์นี่ทำอะไรได้บ้างครับ
อยู่ตรงไหนได้อะ แคมป์นี่ก็ไอ้นั่นได้ไง
โอ้ผมนอนได้
นอนได้อ้าวแล้วฉันอะ แล้วพี่กันอยู่ไหนอะ
นี่ครับอยู่ตรงแคมป์
ไหนอะตรงไหนจากกล่องคราฟอะ
ทางนี้ครับทางนี้ หันหลังกลับมาครับนี
อ๋อโอเค่โอเคโอเคโอเค
ไหนเธอมีหินไหมแถวเนี้ย
มีมีคนมาแล้ว
ดีมาก
ไหนอะ อ๋อนี่คือแคมป์เฮ้ยพี่กันไปเอาโต๊ะคราฟมา
อะไรวะ ชงมาใช้ตีหัวแตก
โถ พี่เรามันนอนได้แต่ทีละคนใช่ไหมเพราะมันเป็นแคมป์เดี่ยว
ใช่แคมป์เดี่ยวไม่ใช่แคมป์คู่ครับถ้าแคมป์คู่ก็จะเป็นแคมป์ฮะเอ้ย
แคมป์คู่ก็เป็นแคมป์ไง อะไรเนี่ย
แคม มาเอาหินมาส่ง
เอาเอาหินนะ
ส่งหินมา
คนละครึ่งคนละสิบสาม
หินจะเอาหิน
พี่จะทำอะไร พี่จะทำอาวุธหินใช่ไหม
ใช่จะทำดาบ นี่
เออเริ่มต้นจาก
นี่ครับจะไม่เป็นแล้วครับโอ้โหไม่ได้เล่นนานมาก Minecraft แต่
Minecraft ธรรมดาใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเป็น
ใช่
Minecraft เอ่อ map นี่เล่นอยู่นะ
ใช่แต่ถ้าเกิดเป็นคุณครับจะไม่เรียกว่า Minecraft
จะ มันก็จะเป็นคุณค่ะไง
ฮะ <laughs> อีกซ้อนหนึ่งโอ้ผมกำลังจะเล่นไปในนี้อยู่กำลังจะบอกว่า your craft อะครับ your craft ไม่ใช่ Minecraft
เออ
โธ่เป็นผู้หญิงไง
โอ้โหใช่เป็นผู้หญิง
<laughs> คุณค่ะ
เป็นผู้หญิงเล่น Minecraft แถวนี้เป็นไม้ขาว
ถุย
เต็มไปหมดเบย
ไม่ค่ะ
แอะแอะ เราจะอยู่กันยังไงดีเนี่ย เอาไงดีเนี่ยจะอยู่ตรงแคมปิ้งนี้เลยเหรอ
ไม่รู้ว่าตอนนี้เก็บตุนก่อนนะครับตุนของแป๊บ
ก็ต้องค้างคืนนี่ก่อนอ่ะกลางคืนนี่มันต้องนะแล้วคือขวัญไม่มีที่นอนอ่ะนะ
กลางคืนมันก็ไม่มีอะไรหรอครับโอ้โหก็ดูเราไม่ได้ลงอะไรเยอะแยะหรอครับ
จะอยู่ได้เหรอ บ้าเหรอ
เดี๋ยวรู้เลยอะ <laughs> เดี๋ยวรู้เลย
ดีแล้วเหรอเดี๋ยวรอดูนะคะ
ว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับโอ้อลังการมาก
ใช่กลางคืนมันจะเป็นอย่างไรนะ
คือตอนนี้เราจะไม่สามารถไฟอะไรได้นะครับเพราะว่าเรายังไม่ถึงกับขั้นที่แบบว่า
<laughs> อุ๊และอาหารน่ะทำไงดีเนี่ย
คือ คือมันต้องเทพมากจริงๆถึงเราจะไปไฟได้ครับ
ใช
พวกตัว monster ที่เราลงนี่กะจะแบบไม่ให้เกิดกันเลยทีเดียว
่ มันโหดร้ายมากอ่ะบอกเลย
ผมตัด
ไม่มีอะไรให้กินเลยเหรอแถวเนี้ย
นี่ อ่า อ่า ได้ของหินหมดแล้วครับ ผมทิ้งของไม้ครับ หมดค่าก็ทิ้งไปครับ
เออหมดค่าแล้วก็ทิ้งไงเขี่ยทิ้งไปเลย
ใช่ เคลียร์ไปเลยครับ
ทิ้งไปบอกว่าทิ้งไป
ไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่รู้อยู่ไหนแล้วไม่รู้เนี่ย
เอ้า ก็หลงหรอก โอ้โห
หลงแล้วเนี่ย อ๋อนี่ไงแคมป์
อุ๊ยมีถ่านอยู่ตรงนั้น
ก็ไม่หลงหรอกกำลังเดินมาดูตรงนี้มีเห็ดขาวแต่ว่าไม่เจอเห็ดแดงถ้าเราเจอเห็ดแดงปุ๊บเราจะทำอาหารได้เพราะว่าตอนนี้มัน
โอ้ย อันนี้มันตัวอะไร กิ้งก่า เอ้ย ไส้เดือน เอ้ย เขาเรียกอะไรวะตะขาบเหรอ
ว้าวอ่ะอันนี้อะไรอ่ะตะขาบเหรอ
เฮ้ย อันนี้ เอ้า เอาตกลงไปเลย
ตกไปไหน
อุ้ย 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 ตายแล้ว ตายแล้ว ซอมบี้มา ซอมบี้สาว อย่า
ดูดีๆนะครัช
อันนี้เราก็จะลง ลง Mod นะฮะ เป็นซอมบี้สาวนะ แสนสวยนะจ๊ะ ทำให้เราไม่อยากฆ่าเขา ให้เขาโดนไฟเผาไหม้เองนะจ๊ะ ตรงนี้จะตกไหมเนี่ยถ้าผมตายตรงนี้ครับ
ไม่ฆ่าเลยเหรอ
ผมอยากได้ก้อนนี้ มันคือก้อนอะไร ผมอยากรู้
ก้อนอะไรอ่ะ
ถ้าผมตกนี่ก็ฝากดูแลลูกด้วยนะครับ บายครับ
มีลูกแล้วเหรอ ตายแล้วเหรอ
มัน มันไม่ตายเลยครับ แต่มันตกลงไปข้างล่าง
ไม
ผม่ตามลงไปเอาไม่ได้ มัน มัน มันโหดร้ายไป อันนี้มันคือ มันคือบล็อกอะไร
อ๋อ
ผมขอดูแป๊บ This is a
ดูสิ
iron ore นะจ๊ะ โอ้โห ตื่นมาก็ได้เหล็กแล้วอะ
ไอรอนหนาวอุ๊ย
แบบใครที่เคยดูคลิปลูกอีช่างขุดเนี่ยครับ นี่แหละครับ
โอ
ผม้จะโชว์การขุดไอรอนนะครับ
เออขุดพี่การขุดไอ้นั่นมาด้วยเพชรเยอะๆเลย
เพชรบ้าเพชรบอเลยนะครับ
แหมตอน ตอนไปเล่นกับคุณเป้นี่เยอะใช่นะ
เออ ใครน้อยสุดก็ไม่รู้อะครับ โปรเจกต์เขายังไม่จบเลย
ก็ไม่รู้สินะ ก็ไม่รู้ใครน้อยสุดไม่รู้
<laughs> ก็ลองไปติดตามช่องคุณเป้ได้นะครับ ไปดูนะว่าใครน้อยสุดนะ แล้วใครโดนเหยียดหยาม
ไม่รู้ใครน้อยสุดไม่มีอะ แงะ
<laughs> ถึงก็โดนด่าว่าสารเลวอะ พูดถึงคุณขวัญหน่อยไม่ได้นะ น้องไม่โหด
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
แหมเราก็ล้อกันเล่นเฉยๆ โอ้โห จะตกใจอะ
รักหลอกจึงหยอกเล่นใช่ปะ
ใช่ครับ รักแบบหลอกๆนะครับ จึงหยอกเล่น
ใช่สิ อือหือ
นะฮะ จังหวะนี้
เรายังไงดีเนี่ยเราจะกินอะไรกันดีเนี่ย
จังหวะนี้ผมครับ
จังหวะนี้ไม่มีอะไรกินเลยอ่ะ
ใช่ เธอไปหาอาหารมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะเป็น
ก็นี่ไงฉันพยายามหาอยู่แต่มันไม่มีอ่ะ
เป็นลูกอีช่างขุดเองไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ
จ้าฮ่าฮ่า เฮ้ยต้นเบซีมันอยู่เนี่ยเราจะอยู่นอนได้แล้วมันอยู่อยู่เนี่ย
ตรงนี้จะเป็นเหมือง เหมืองแรกของเรานะครับ แล้วเหมืองต่อไป
เหมืองตรงไหนวะไม่ลงเหมืองตรงไหนเนี่ย
เหมืองตรงนี้ครับ
โอเคโอเคตรงนี้ก็ตรงนี้
<laughs> ผมไล่ติดไฟเยอะๆ โอ้โห แค่นี้ก็เจอลาวาแล้วครับ
อ๋อเหมืองตรงนี้นี่เองเห็นละ
ลา ลาวาครับ
เฮ้ยมันไม่มีไอ้นั่นน่ะ shader ปิดละหมันไส้
<laughs> เดี๋ยวผมขุดถ่านไว้ให้นะครับ เผื่อถุงหาอาหารนะครับไม่รู้
โอ้โหสบายตาขึ้นเยอะค่ะ นี่บ่องตรง
นี่แหละต้องขุดเก็บไว้ทาน คุณไปไหนครับเนี่ยคุณต้องมาอยู่แถวๆผมนี่ครับเดี๋ยวผีหลอกนะครับ
มันไม่มีอาหารอ่ะเออ
นี่เนี่ย
เข้าใจ มีเห็ดแดงไหมเก็บเห็ดแดงมาหน่อยก็ดี
ผมต้องไปหาทางอุดลาวาแล้วผมอาจจะตายได้นะครับ ท่านผู้ชมนี่แน่อุดลาวาด้วยดินนะครับตรงนี้ห้ามขุดนะครับใครขุดเจอเจอเจอไหมแน่
เดี๋ยวไม่แน่น่าสงสารนะคะ
ใช่เจอปฏิเสธกันเลยทีเดียวนะครับไม่ใช่คนละไม่
ไม่
ต้องรีบต้องรีบต้องรีบไอ้นี่เองครับเวลาจะเล่นแบบคำอะไรอย่างเงี้ยครับต้องรีบปิดเองครับคุณขวัญเขาจะนึกไม่ทันนะครับ
<chuckles> ใช่เป็นคนหัวช้า
<laughs> หัวช้านี่ ยังไงครับผมไม่เข้าใจ
ก็ช้า คือสมองมันไม่ค่อยไปอ่ะเออช้าเลยเหมือนเหมือนเด็กปัญญาอ่อน
อืม แล้ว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 ตกลงเป็นเป็นหัวหรือเป็นสมองกันแน่ที่ช้าตกลงหัวหรือสมอง
เออ
เมื่อกี้เธอยังบอกว่าหัวช้าเลยแล้วอยู่ดีก็บอกว่าสมองไม่ค่อยไป
เป็น สวัสดีเป็นสมองช้าเป็นหัวช้าเออนั่นแหละโอ้เหมือนกัน
<laughs> ปวดหัวมาครับปวดหัว
โอ้ยปวดหัวปลาขุด
นี่ไง เหล็กผม
เหล็กผมโด
เหล็กผมโอ้โหโดนเลยโดนโด
เฮ้ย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  creeper พี่กัน
เป้อะไรล่ะว้าว เอาดิครับเอ้ยสีอะไรสีอะไร
สีอะไรวะ ไฟ creeper ด้วยเฮ้ยไฟ creeper ไม่ต้องตีให้ตายต้องตี
ไฟเหรอ อ้าระเบิดแล้วเอ้ยเอาทำไมมันกลายเป็นวิญญาณเนี่ยล่ะครับแล้วทำไมคุณไฟอยู่คนเดียวทำไมผมไม่ได้เห็นได้ไฟอะไรเลย
โอ้
นี่แล้วก็มาเก็บของ
มันกลายเป็นวิญญาณได้ด้วยอ่ะพี่การปักไฟดิ
คือถ้ามันเป็นไฟแล้วมันจะกลายเป็นวิญญาณเหรอเดี๋ยวต้องให้คุณขวัญเขาเป็นคน
ไม่เกี่ยวค่ะมันจะมีบาง
ว้า ย
ติดไฟไหม
ไฟไหม้หมดเลยอะครับ โอ้โห
โอเคโอเคดับไฟดับไฟ
เอาดับได้ด้วยเหรอคลิกขวาใช่ไหมเอ้ยคลิกอะไรคลิกซ้าย
ดับดับเอาเออคลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกซ้าย
โอ้โหไม่ครับ
แสดงว่าแถวนี้มี creeper ไฟเยอะ
ดาบดับ <laughs> ดาบดับไฟนะทำไมครับ
ต้องระวัง มันมืดอ่ะ อ๋อไม่มีไฟอ่ะ
เอาละจ้า creeper creeper บาน
นั่นไงนั่นไงนั่นไงเจอแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดับอันนั้นต้องดับก็ได้
อะไรซีฟิฟซีฟิฟอะไรซีฟิฟ
ขุดขุด ไม่รู้ไม่ชี้กระหล่ำปีแมงมุมมั้ง โอ้พี่การอาหารมันจะแดกอะไรกันเนี่ย
นี่ครับ เออว่าครึ่งหลอดแล้วเนี่ย
ไม่ครึ่งหลอดเลยฉันตาไปกี่ดวงแล้วเนี่ย
ขึ้นไปดูเดี๋ยวโอ้ตอนกลางคืน แล้วจะนอนกันยังไงไม่มีเตียง
อะไร ก็ไม่มีไงก็ต้องไฟแล้วแหละโอ๊ยโอ๊ย
อ้ายอะไรตีอ้า
ลุง
อ้ายตกโอ้โหตายผมตายแน่เลยโอ้โหผมไม่ได้เล่นนานนะ survival อะครับสู้อะไรไม่เป็นหนีอย่างเดียว ชินหนี
Survival no
เอาไงดีฮะกลับไปที่กลับไปที่ที่อยู่ของเราดีกว่านะครับอยู่กันในถ้ำนี่แหละครับแล้วจะแดกอะไรไม่มีอะไรกิน
ก็อยู่ในถ้ำก็ได้ จริงๆมันมี
เอ้ยเนื้อซอมบี้เน่า
เห็ดแต่มันกินเห็ดไม่ได้อ่ะ
ผมกินเนื้อซอมบี้เน่าก่อน
โหขวัญไม่มีเนื้อซอมบี้เลย
<laughs> เร็วรีบไปไปล่าไปล่ากันดีกว่า
ไอ้บ้า มันไม่มีซอมบี้
เอาแล้ว part แรกจบเลยนะ hardcore
hardcore ตรงไหนเนี่ยโอ้ยเลือดเหลือเก้าเองเหรอเลือดขวัญเหลือเท่าไหร่
<laughs> โอ้ยผมจะตายแล้วอะ
หันมาดูให้หน่อย
เลือดเธอ
เลือดขวัญเหลือเท่าไหร่
เอ้ยเราไม่ได้ใส่นี่
อ๋อ โอเค thank you
<laughs> เราลืมเลือดอะเราลืมหมดเลือดนะครับโอ้โหผมไฟตรงนั้นไม่ได้เหรอครับผมตาย
โอ้โหคุณคุณขึ้นมาก็มี skeleton แล้วลงไปอยู่ในถ้ำไปลงไปอยู่ในถ้ำไป
โอ้ ตรงนู้นก็สเกลโอ้ยเกือบตกเหว
ลงไปอยู่ในถ้ำไป
อะไรให้ผมมาอยู่ในถ้ำเลยครับผมไม่ชอบ ผมกลัว
เออเป็นคนถ้ำไปไปหาขุดของก่อนไปตอนนี้ไม่เป็นไรหรอกหิวอ่ะเดี๋ยวค่อย
แล้วแล้วเราจะ โอ้โหเอาแล้วทำไมตรงนี้มันมืดเหรอครับอ้าวชิบหายแล้วผิดทางปะเนี่ย
ตรงนั้นต้องไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีซอมบี้
อึ๊บ
ขอซอมบี้สักตัวดิ
อ่าอ่าผมปิดปักไฟให้โอ้โหถ่านผมเยอะ
อ่าฉันเจอละทาน
นี่แหละเก็บถ่านไว้ครับหุงหาอาหาร
เหมือนจะมีพักพวก fairy อยู่ข้างบนนะคะแต่ว่าเรายังจับเขาไม่ได้
หุงหาอาหารหุงหาอาหาร
ถ้าเจอถ้าเจอ creeper คุกกี้นี่ก็จะเป็นอะไรที่ดีมาก <laughs> แต่น่าจะยาก
คุกกี้รันนะครับ
มันมันจะเป็น creeper แล้วพอระเบิดตู้มันจะกลายเป็นคุกกี้ให้เรากินเว้ย
โอ้โหดีว่ะ
ก็ดีอ่ะ เออแต่มันจะเจอยากหน่อย นะครับ เรากินตะขาบได้ไหม
กินตะขาบลองดิครับลองฆ่ามันดิครับเผื่อเราจะมีเนื้อตะขาบ
มันจะมีไหมล่ะคะพี่
ไหนผมจะกินเนื้อตะขาบ
แหมไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น
ตอนนี้เราต้องกินทุกอย่างอะตะขาบไปไหน
ตายแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ
โอ้โห ขวัญแม่งจับตะขาบแดกซะเลย <laughs> เป็นปอบเหรอ
เราหิวอะ
ผมเนี่ยน่าสงสารนะครับเนี่ยดูเลือดผมดิครับ
โอ้ยพอกันแหละคุณเลือดคุณเหลือเท่าไหร่
เลือดเหลือประมาณสี่หัวใจครึ่งนะครับ
ของฉันประมาณห้ากว่า
เท่านั้นยังไม่พอนะครับน่องไก่ก็เหลือสี่น่องครึ่งครับ
เหมือนกัน
อือหือ งานหยาบ งานหยาบ
ทำยังไงดีเราต้องห้ามใช้พลังงานอ่ะตอนเนี้ยต้องรอให้มันเช้าอย่างเดียวอ่ะ
ห้ามใช้พลังงาน
ถ้าไม่อยากให้ให้เลือดมันลดอ่ะนะเอ้ยไม่อยากให้อาหารมันลดอีกอ่ะนะ ต้องพยายามแต่กูขุดทำไมเนี่ย
อืมอันนี้ก็คือการใช้พลังงานอย่างหนึ่งใช่ไหมครับการขุด
ใช่ค่ะไปละขึ้นละไม่ขุดละ
ทำไมไม่ค่อยเจออะไรเลยครับมี
ไงดีทำยังไงดี
มีเหล็กอยู่เก้าอันนะครับผม
เราจะ survival โลกได้กันหรือเปล่าเฮ้ยไปนั่นกันเลยดีกว่าเผาเหล็ก
เฮ้ย เราอ่ะแล้วเธอมีนี่เหรอ หิน
โคก็มีแล้วไง
หินเธอหินเธอพอแล้วใช่ไหม
หินพอนี่ไงเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำโต๊ะคราฟก่อน
โอเคจัดไปผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาทำหินเองโอเค
รออย่างเดียว
เออรอใส่ไปอ่ะ
มาอ่าผมใส่ถ่านให้นี่ไงล่ะนี่เอาเหล็กลงไป
ฉันมีแปดอันรวมกันเป็นสิบเจ็ดอัน
โอ้โหเยอะจริงๆอ่ะ แป๊บเดียว
<laughs> เอาเถอะนะแต่จะหาอะไรกินนี่สิ
แป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็จะมีไอ้นี่นะครับนี่จะมีพวกเอ่อ
ทำไงดีวะเนี่ย มันกินเห็ดไม่ได้เนี่ยมีเห็ดอะแต่มันกินไม่ได้
กินได้เดี๋ยวจัดยับเข้าปากไปเลยไป นี่แน่ผม
กินไม่ได้
จะกินโอ้ยไม่มีเนื้อเลยครับอ้าวเอาไฟมืดอ้าวมืดแป๊บ นี่แน่
อันนี้มีอะไรไหมนะ
ทางนั้นมัน
ว้า
วายคือ
อ้า
วายคือ เอียง
creeper
เอียง
creeper อะไรไม่รู้ดำๆอย่าไปอย่าไปอย่าไปไป creeper ดำน่ากลัว
ไหนวะ creeper ดำอยากลองนะครับ
แมงมุมมั้ง
อะไรอะครับโอ้ไปทางไหนดีทางนี้ก็ได้
ยังไงดีอะ เอายังไงดีอะ
ผมเริ่มงงทางแล้วเนี่ย
ตายแล้วจะตาย
อันนี้คือทางไหนอ๋อ
เราลงไปลงไปนี่ก็คือเจอกล่องคราฟเราอืม
นี่เหล็กห้าอันแล้วครับ เราจะทำอะไรดีเราจะเอาเหล็กไปทำอะไรดี
ทำยังไงดีอะ กินอะไรดี ฮะ
กินอะไรแหละครับก็มีแต่ไส้เดือนเนี่ยครับกิ้งกืออะไรเนี่ยครับ
ฉันเหลือสามครึ่งแล้ว
เอาละฮะผมมีสี่ครับตอนนี้ ง่ายที่สุดแล้ว
ซูก้ามันเรากินไม่ได้อ่ะซูก้าคนเรากินไม่ได้อ่ะ
มามามา
ไปไหน
เอ้ยตัวนี้ตัวอะไรวะ นี่มัน creeper นี่หว่าอู้ยตาห่า
ไปหาซอมบี้บวก เออ
เราต้องหาซอมบี้บวกก่อนนะตอนนี้
creeper อะไรอ่ะ นั่น creeper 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 ระวัง creeper
ใช่มีแต่ creeper ครับ ฆ่ามันนี่ครับ คุณขวัญฆ่ามาเร็ว
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ยโอเคตาย
โอ้โหเดี๋ยวฟันโดนกันเองนี่จบเกมอะครับนั่นแหละซอมบี้ไปไปไป
ซอมบี้ แล้ว โอ้ยตกใจผีเสื้อ
อ้าอ้า
อ้าระวังระวัง
ตัวอะไร แมงมุม
แมงมุม
โอ้อยู่ดี
มันมาไม่ได้หรอกมั้งเดี๋ยวมันก็ตกมานี่ซอมบี้อย่าตกนะซอมบี้อย่าตกนะมานี่มานี่เออเออมานี่นี่อ่ะ
เอาเลยเอาเลยโอ้โห แม่งอับจนต้องกินเนื้อเน่าอะครับโอ้ยตายแล้วแม่งอะไรจะปานนั้นอ่ะอันนี้ผมให้คุณขวัญไปเลยครับ
อับจนก็ต้องกินเนื้อซอมบี้ อ๋อ
creeper อะ creeper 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 ข้างหลัง
ไหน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 เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ผมเหลือแค่สามแล้วตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวให้กิน
โอ้ยโอ้ยระวังโอ้โหเธอนี่ดูอีช่างไฟจริงๆเดี๋ยวก็ตายห่าแล้วครับ
ขอข้าวก่อน
ว้าย อันนี้อะไรมันนางผู้หญิงนางผู้หญิงคือใคร นาง
เออซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
โอ้โหโอ้โหไปแล้วจ้าจังหวะนี้
ซอมบี้แล้วซอมบี้ซอมบี้แล้วซอม
จังหวะนี้
ซอมบี้มาเยอะพี่ตอนนี้เรามีอาหารกินกันแล้ว
ซอมบี้มาเยอะโอ้โหแล้วเธอแม่งไฟไม่สำคัญชีวิตตัวเองเลยใช่ไหมครับเนี่ย
เอ้ยไปไปเก็บเก็บเก็บกินเนื้อแล้วไม่ไหวแล้ว
เออ กินอะไรล่ะไม่มีเอามากินบ้างเร็ว
มาเอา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 
เอามา
เอาคนละสอง <laughs> คนละสอง
ไม่ได้อาบน้ำ
<laughs> โคตรอับจน
แดกเนื้อเน่าจ้า
ไม่ดับจนน่ะโอ้โห
นี่โอ้โห หายหิวเลือดก็มีอยู่สามหัวใจ
เออหายหิวเลือด
สองหัวใจครึ่ง
เลือดมีอยู่สองหัวใจครึ่งสองหัวใจครึ่งตอนนี้เราต้องหลบอยู่ในนี้ก่อนนะคะเราต้องให้มัน
นะฮะตอนนี้ วิ่งมาเสร็จโดไงโด
regen ก่อน
โดของหมดเลย
ก็ก็ค้าพวกค้าพวกดาบไปเลยก็ได้ที่ขุดไปเลย
เอาไงเธอเอาอะไรเอาเอาดาบใช่ไหมครับ
เออ เอาดาบอันนึงแล้วก็ที่ขุด iron แค่นั้นแหละ
นี่ครับดาบให้
นอกนั้นเก็บไว้ก่อนนอกนั้นเก็บไว้ไปใช้อย่างอื่น
โยน เออผมก็ใช้ดาบเหมือนกัน ครับ
thank you นะจ๊ะ
อุ้ยเกือบขาผิดแล้วโอ๊ยโอ๊ยเกือบโอ้เกือบได้ที่ขุดออกมา
อย่าอย่า เอาดี
แล้วก็อ่ะอันอื่นก็เอาไว้เก็บไว้ใช้ใช่ไหมครับ
ๆใช่ใช่เก็บไว้ก่อนห้ามตายนะ
ใช่ ห้ามตายเลยนะครับ จะตายแล้วครับเนี่ย
เราต้องห้าม แล้วที่ขุดอ่ะ
จะเอาที่ขุดด้วยใช่ไหมครับได้จัดไป
เออที่ขุดด้วยเผื่อไปเจอพวก
เอาผิดอันผิดอัน
อืมเผื่อไปเจอพงเจอเพชรเนี่ยพี่การเอาเลยทำการขุดได้เลยตอนเนี้ย
เจอเพชรเอาไปเอาไปเอาไป
อาหารเรายังพอได้อยู่
อันนี้ของผมด้วยของผม
thank you จ้า
คนละอันคนละอัน
เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะว่ามีอะไรไฟอีกไหม <laughs> หาซอมบี้กินก่อน
หาซอมบี้กิน แม่งตกลงใครกินใครกันแน่วะมนุษย์ต้องโดนซอมบี้กินดิ
ไม่รู้ไปกินซอมบี้แทนแล้วเนี่ยเอ้ยเช้าแล้ว
<laughs> ดูดิครับเวลาขวัญก็หิวเขาเป็นไงนะ
อะไรเหรอ
<laughs> คือแดกทุกอย่าง <laughs> โคตร
<laughs> อุ้ย
อะไร
อุ้ย
อ้า
creeper
โอ้หนึ่งหัวใจครึ่งเอ้ยครึ่งหัวใจ
ครึ่งหัวใจเหมือนกัน
ฉันกำลังจะตาย
จะตาย
ไม
มามามาเราต้องไป่หาของแล้ว
อะไรวะหมดแม่งอะไรเนี่ยอุ้ยนั่นคือ creeper เธอคิด
ระวังระวัง
เอาไงดีฮะเราจะไฟดีไหมฮะ
เราเหลือครึ่งเหมือนกันอย่าพึ่งไหนไหน creeper เถอะวะ
วิ่งดิครับอันเนี้ยวิ่งไม่ได้ดิครับ
อุ้ย วิ่ง พี่การหนีพี่การหนี
เขาหนี
พี่การเจอแม่มด
แม่ <laughs> โอ้เยอะมากอะเธอ เดี๋ยวเรา
แล้วแล้วเมื่อกี้ฉันตายตรงไหน
ไปทางนู้นนะครับทางนู้นเดินย้อนกลับไปนู่นนะครับไปเอาของก่อนครับเดี๋ยวตอนนี้ผมหาอะไรกินก่อนครับ ไอ้นี่ไงแอปเปิลมันจะ
ตรงไหนวะ
drop ป่ะวะ แอปเปิลจะ drop ป่ะวะ
ตายตรงไหนเนี่ย
โอ้โหต้นไม้นี่ก็ใหญ่เกินตรงนู้นนะครับเดินกลับไปเลยครับตรงแคมป์เดินผ่านแคมป์ไปน่ะเธอเห็นแคมป์ป่ะ
เออเดินผ่านแคมป์ไปอีกใช่ไหมเอ้าทำไมตรงทำไมตรงนี้มันมี
แม่งใคร
creeper หิมะมาบึ้มเหรอ
ไม่รู้แล้วใครเขาเลือกที่เกิดครับเนี่ยแม่งไม่มีอะไรกินเลยเนี่ย
เฮ้ยพี่การนั่นไงเห็ดแดง
ไหน ไปกินดิครับ
ว้าวเร็วไปไปหาอาหารกินกัน
มันกินได้หมดเลยเหรอเห็ดแดงครับ
เห็ดแดงผสมเห็ดขาวมันจะกลายเป็นซุปเห็ดค่ะ
ผม
คือเราต้องคราฟ
ไม่มีเห็ดขาวมีแต่มัชรูมธรรมดานี่คือเห็ดอะไรครับ
มัสลูมธรรมดาก็คือเห็ดขาวปะ
อ้าวเหรอทำไมมันไม่เห็นจะเหมือนเห็ดขาวเลยมันเป็นเห็ดน้ำตาล
เออเห็ดขาวใช่ มันก็เป็นเออเห็ดสีน้ำตาลนั่นแหละอันนั้นแหละค่ะถูกแล้ว
อืมนี่
ผันก็มีอยู่เหมือนกัน
นี่คือเห็ดอะไรเห็ดยักษ์อะไรแบบเนี้ย
เออเราต้องมาเราเร็วมาเอาซุปเห็ดแล้วเหรอ
อ่ะดีครับ
พี่กันครับกล่องครับให้หน่อย
ครับกล่องคราฟใช่ไหมครับจัดไปครับ
ใช่ค่ะ
สักครู่นะครับผม
แล้วพี่ก็พี่ก็ค้าไปนั่นด้วย
อะไรฮะ
เขาเรียกว่าถ้วยอ่ะเอา Wooden plank มาวางเป็นตัว V อ่ะ สามอันอ่ะ งงไหม
Wooden plank เหรอ
เออ wooden plank อ่ะไม้ที่คราฟแล้วมาวางเป็นตัว V
โอเค
แล้วมันจะได้เป็นชาม
วางเป็นตัว V นะจ๊ะ นี่ชามมาแล้วสี่อันนะจ๊ะ
ถ้าอยาก ใช่แล้วเธอก็เอาเห็ดแดงกับเห็ดขาวไปวางบนชามก็จะได้ซุปเห็ด
เดี๋ยวผมผมยังไม่มีเห็ดแดงนะครับ เธอส่ง
เอาเดี๋ยวทำให้ทุบดิ
ส่งมาหน่อย มานะ ขอลองสักอันเด้โอ้โห กลับมาเรียนรู้ Minecraft อีกสักหนึ่งอ้าวไม่เห็นได้อะไรมาเลย โอ้
เห็ดแดงด้วยกับเห็ดขาว
ขอเห็ดแดงหน่อยครับ ส่งไว้ผมสักอันหนึ่งครับ ส่งเห็ดแดงมาให้ฉัน
เอาไปครึ่งหนึ่ง
ลองดูกันอีกครั้ง ดีมากครับ เคยฟังมาแล้วครับ ไม่เคยสิ
ไม่เคยอ่ะ
โอ้
งงเลยอ่ะ
ไหนเอาเอาเอาผสมกันเลยใช่ไหมฮะ ซุปเห็ด
ก็เอาเออซุปเห็ดนั่นน่ะ
โอ้ god
แดกได้เลยน่ะ
โอ้ my god นะจ๊ะ
เนี่ยแหละสิ่งที่ฉันต้องการตอนแรกฉันมีแต่เห็ดขาวไงอ๋อรอดหัวใจก็จะเพิ่มขึ้น
อ่า กินเข้าไป หัวใจฉันยังไม่เพิ่มเลยจ้ะ เห็ดยังไม่พอขอเห็ด
รอก่อน
ขอเห็ดหน่อย ขอเห็ดหน่อยครับ เห็ดอย่างเห็ดอย่าง
เห็ดอะไร เอาเห็ดอะไร
เอาเห็ดขาวครับ
เอาเห็ดขาวไปครึ่งหนึ่ง
ดีดีดี เห็นไหม ให้คุณขวัญเนี่ยแหละเป็นคนทำทุกอย่างอะ ผมก็มาประกอบฉากไปงั้นแหละครับ ฝีมือการ
เราจะไปตรงไหนกันต่อดีอะ
เล่น Minecraft นี่สุดยอด บอกเลยว่าสุดยอดมาก
ห้ามตายนะคราวเนี้ยต้องหาบ้านอยู่ให้ได้ละ
ห้ามตายเลยเธอตายอยู่คนเดียว
แล้วเมื่อกี้มันวิชมันมาบุกอะ
โอ้เธอไม่หนีเลยฮะ ระวังหน่อยดิครับ
หนีแล้วอะค่ะหนีไม่ทัน
ดูผมดิโกยซะแบบทิ้งเธอแม่งไม่อยู่ไหนก็ไม่รู้
แม่งโคตรตีโกยอะแบบวิ่งหนีก่อนคนแรกเลย
เอา Survival โอ้โห อยากได้หมดอะไรก็สามารถบอกกันได้นะครับผม
ใช่ถ้าลงได้เราจะลงให้นะคะ
ใช่เลย ตีแคมป์นี้แล้วมันจะฆ่าเราไหมครับเนี่ย หรือเราต้องต้องทำการเป็นบัณฑิตครับ
ไม่รู้เหมือนกันอะต้องแลกของอันเนี้ย
เป็น เป็นบัณฑิต แล้วเธอไปยืนตรงนั้นไฟไม่ร้อนเหรอครับ หัดร้อนก้นร้อนตูดร้อนเท้านี่ครับ
เอาไม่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 
โอ้
เฮ้ยทำอาหารได้นะคุณแต่ไม่มีเนื้อ
ถ้าตีแล้วมันจะแตกไหมคุณ
ลองตีดู
แคมป์อ่ะ ถ้าถ้าแตกแล้วมันจะ
เดี๋ยวถือเดี๋ยวถือดาบก่อน
เอาไปใช้ได้ไหม นะผมตีแล้วนะ โอ้ยหลุดเลยเมื่อกี้ โอ้โห คุณขวัญนี่ใครบอกให้ไปตีแคมป์ครับ
ใครตีคนแรก
คุณสั่งผมอะครับ หลุดคู่จ้าคลิปเฟล
ใช่แล้วหลุดคู่จ้าหลุดคู่แต่ว่าเราก็ได้
โอเค ไม่เป็นไรนะแล้วก็ ใช่เราก็โดมา
ที่นอนมาใช่ไหม
เพราะมันเด้งเข้าตัวเราตอนเราหลุดเนี่ย
ใช่แล้วอุ้ยมืด้
<laughs> เย ไหนไปดูหน่อยสิ
เนี่ยลองนอนมันมืดแล้วเนี่ย
เนี่ย เธอทำกับเขาได้ไงเนี่ย เขาดูจะร้องไห้แล้วเนี่ยครับ เป็นผู้เล่ร่อนไปเลย
น่าสงสารจังเลยอ่ะ
เสียใจด้วยนะ
น่าสงสารจังเลยอ่ะโอ้โห
<laughs> โดนไอ้กระเทยเนี่ย ไอ้กระเทยสตีฟคนนี้ล่อ ล่อ ล่อ ล่อเต็นท์ไปเนี่ย
บ้าฉันเป็นผู้หญิง
เธอเป็นกระเทย ดูหน้าเธอดิครับ มาดูจอผมนี่ ดูหน้าเธอ
ฉันนอนก่อนนะ
เป็นไอ้สตีฟ โอ้โห แล้วนอนอะไรครับ เธอถือขวานแล้วมันทะลุออกมาเนี่ย
เธอก็นอนได้แล้ว
แม่งดูดูท่านอนเนี่ยลองดูดูผมตอนนอนเนี่ยเอานอนไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่หลุดนะแต่ต้องเราลุกจะลุกยังไงวะอ๋อเนี่ยเช้าละ
ไม่ เอ้าลุกมันก็ออกมาเองดิครับ
ลุกไม่ได้ไม่ได้
เออนี่ไงเช้าแล้วยืนอยู่บนที่นอนนะเจ๊
<laughs> นะจ๊ะ
เฮ้ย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 ไฟเลยป่ะไฟเลยป่ะ
อะไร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  อะไรอะไรอะไร
หินหิน หินว่าตัวเนี้ยอ้าค้าง
เออตัว
หายตัวอ่า ไปไหนละ
เอ้ยมันใช่เหรอ โอ้ยตัวตัวตัวไม้ไม้อะไรไม่รู้ไม้อะไร
ไม่โอ้ยมันยิงไกลมันยิงไกล โอเค โอ้ได้ได้สติ๊ก
ไม้อะไรก็ไม่รู้อยู่ก็วิ่งมาแทงเลยเว้ย
ได้สติ๊กกับอะไรเนี่ย เดนเดนอะไรอ่ะมันเป็นเหมือน ลากอ้าย ตีเราด้วยอ่ะ
มันเหมือนดิวโดเลย
โอ้โหใจร้ายมากเลย
คุณเคยเห็นเขาเขาเปิดไอ้นั่นขายดิวโดมั้ง
เฮ้ยแล้ว แล้วอาจ นี่นี่ เดี๋ยวผมจะเอาดิวโดมาแกล้งไอ้คนเล่นแคมป์เนี่ย
เอ้ยมันมันเก็บได้ด้วยเหรอเออเอ้ยเอ้ยคุณ
อ้าว อ้าวอ้าวโอ้โหทำไมคนแคมป์มันเก่งอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา
โอ้ ไม่ไหวหรอกมั้ง